แล้วชัด เนี่ย ตอนนี้เราก็ ขับรถนั่งชมบรรยากาศ ริมท้อง ทะเลนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ ฝั่งทะเล แล้วก็เป็นฝั่งที่ วันนี้เป็นท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ ชมได้สองข้างทางเลยนะคะ ฝั่งทะเล แล้วก็ฝั่ง สวน ผักผลไม้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มาแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นเนี่ย เห็นไหมจะมีที่ ชมวิว เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นบรรยากาศที่ สวยงามมาก เห็นไหมคะ นี่คือจุดท่องเที่ยวที่แท้ของโซนนี้นะคะเนี่ย ทั้งปั่นจักรยาน ทั้งเดินทั้งมากับรถนะคะ ก็สามารถมาถนนเส้นนี้ได้ นั่งรถชมวิว ชมบรรยากาศนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย สามารถปิกนิกได้นะคะ แถวเนี้ย เห็นไหมคะ โอ้เป็นภาพที่สวยงามค่ะ คือนั่งรถชมวิว บรรยากาศแตกต่างจากเมื่อวานมากนะคะ เมื่อวานเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกจากบ้านเลยค่ะ ทั้งฝนทั้งลม เห็นไหมคะ ปั่นจักรยาน พอมันห่างจาก ตัวเมืองก็ประมาณสัก 4-5 กิโลนะคะ ตรงเนี้ย บรรยากาศสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ สามารถหาหอยหาปูได้แถวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นวิวที่สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามมากเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ วิวสวยงามมากค่ะ คือนั่ง รถชมบรรยากาศที่แท้จริงค่ะ วิวสองข้างทางก็เป็นอีกประมาณนี้นะคะ บรรยากาศสวยงามมาก เห็นไหมคะ วิวสวยมาก เห็นไหมคะ ด้านข้างก็เป็นต้นไม้ เป็นที่ปั่นจักรยานนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าเนี่ย โอ้โห วันนี้สวยมากค่ะ โอ้ย ไม้อาม เอาวิวสวยๆ มาฝากนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยวิว เห็นไหมคะ